สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับวันนี้ เราจะพาไปทุ่งดอกซากุระเมืองไทยนะครับที่จังหวัดลพบุรี จริงๆแล้วมันก็คือดอกกระประพฤกษ์นั่นแหละฮะก่อนอื่นต้องรีบบอกก่อนเลยนะฮะดอกกระประพฤกษ์เนี่ยครับเขาจะมีอายุสั้นมากๆนะครับ และช่วงที่บานนะครับจากสอบถามชาวบ้านมานะ เขาจะบานประมาณกลางกลางเดือนกุมภา และ ไปจบนะครับดอกร่วงทั้งหมดเนี่ยประมาณกลางเดือนมีนาแค่สี่สัปดาห์เท่านั้นนะฮะก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปเพื่อนๆจะได้ดูทันหรือเปล่านะครับก็ ขอให้ทันกันนะครับ อ้อก่อนที่จะพาไปดูความสวยงามของดอกกระประพฤกษ์หรือซากุระเมืองไทยเราอะนะครับ ขอสรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้สักเล็กน้อยทริปนี้เป็นทริปสั้นๆเล็กๆง่ายๆสบายๆปุ๊บปั๊บรับโชคกันนะครับ โอเคค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ จากการเดินทางทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับเราใช้น้ำมันไปสามร้อยแปดสิบบาทคิดเป็นลิตรก็คือ เก้าจุดเจ็ดสี่ ลิตร ก็ถ้าคิดเป็นต่อลิตรต่อกิโลเมตรนะครับก็ สามสิบกิโล สามสิบกิโลต่อหนึ่งลิตรนะครับก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับกับสามล้อนะครับ ค่ากินหกสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นนะครับคิด สลตะรวมแล้วอยู่ที่ สี่ร้อย สี่สิบห้าบาทครับผม เรามาแนะนำการเดินทางกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะฮะ ถ้าจะวิ่งไปตามผมแบบนี้นะ ก็ให้ปักหมุดไปที่ร้านกาแฟร้านนี้ฮะ วิไลคาเฟ่แอนด์ครัวรักษา นี่ฮะ ร้านนี้เลยครับ เพราะว่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับ และไปไม่ยากด้วย โอเค การเดินทางนะครับ เราก็ออกเดินทางจากนนทบุรีนะครับ ผ่านจังหวัดประทุมธานีนะครับ เข้าไปที่พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ยาวเลยฮะ ไปถึง ลพบุรีนะครับ ปลายทางของเรานะฮะ ดอกซากุระเมืองไทย โอเค ถ้าอย่างนั้น เราไปลุยกันต่อเลยครับ ไปเลย วู้ฮู้
แวะกินกาแฟแป๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันด้วย ที่นี่ร้านกาแฟแบบช้างไทยและพันธุ์ไทยเนี่ยเก๋มากเป็นแนวแคมปิ้งนะ
แล้วเราก็มาเดินทางกันต่อเลยนะครับทุกคนฮะ จากปั๊ม พี ที ตรงนั้นนะครับ ร้านกาแฟพันไทยตรงนั้นนะฮะ ก็อีกไม่ไกลแล้วครับ เหลืออีกแค่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ้อ เส้นทางตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามีรถบรรทุกวิ่งเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับ แต่ก็ถ้าถามผมอะผมว่ามันเป็นเส้นทางรองอะไม่ใช่เส้นทางหลัก แต่เอ๊ะทำไมรถบรรทุกวิ่งเยอะเลยอะก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ดีครับ พอเข้าเส้นทางรองแล้วเห็นไหมฮะ บรรยากาศมันสวยพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือได้ว่ามันทำให้มีต้นไม้และอากาศมันเย็นกว่าข้างนอกเยอะเลยนะครับ
เพื่อนๆครับ เราอยู่ลพบุรีแล้วนะ แล้วก็เออน่ะมองไปเห็นอะไรบางอย่างที่แบบ โอ้โห สวยว่ะ แล้วก็สงสัยมากๆว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นบ้านหรือเป็นวัดไม่รู้อะไรไม่รู้อยู่บนเขาเลย แล้วก็มีทางขึ้นไปด้วย นั่นน่ะเห็นไหมดูดิดูดิเห็นปะไม่รู้ว่า เป็นบ้านหรือเป็นวัดใครที่อยู่ลพบุรี น้องนุ่งหนิงกับน้องโจ้อะเคยมาปะ นั่นน่ะคืออะไร บอกหน่อยสิ หรือใครรู้ใครทราบนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้มากๆเลยตรงนั้นน่ะใครรู้บอกหน่อยนะจ๊ะคุณ อยากรู้อะ ไปกันต่อครับอีกสิบเจ็ดกิโล
เพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะถึง ดอกซากุระเมืองไทยนะครับก็ต้องบอกตรงนี้นะฮะว่าถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจนิดนึงนะครับ เป็นถนนเส้น หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เป็นไงฮะ มันธรรมชาติและสวยงามมากๆนะครับก็ ซ้ายและขวาเนี่ยก็มีรีสอร์ทมากพอสมควรโอเคครับผมอยากให้ทุกคนนะครับชมความงามของถนนนี้สักเล็กน้อยนะครับเชิญชมเลยครับ
ถึงแล้วครับ ซากุระเมืองไทยดอกกระพุที่สระบุรี วู้ฮู้
ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ได้แต่บอกคำเดียวว่ามันสวยมากเห็นไหม วู้ฮู้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ คือสวยจริงๆดูดิดูดิ โอ้โหแต่ละมุมสวยไปหมด โอ้จริงเราหน้ารถมาจอดตรงนี้นะ เนอะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ดีกว่าเนอะแล้วถ่ายรูปกัน โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับทริปนี้นะครับก็สั้นๆแค่นี้ก็พอนะครับ เป็นคลิปที่สั้นๆแต่บอกเลยว่าสวยงามและประทับใจมากๆใกล้ๆแค่นี้เองครับร้อยกว่าโลเอง รีบมานะครับทุกคนนะครับดอกไม้เขามีระยะเวลาของเขานะครับมีเวลาออกแล้วก็มีเวลาร่วง นะครับก็มาให้ทันนะฮะเดือนนี้เดือนมีนานะ จริงๆแล้วเนี่ย ดอกไม้เหล่านี้ครับก็เหมือนชีวิตมนุษย์เราอะเนาะก็ เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับแต่ว่าดอกไม้เนี่ยเขามีระยะเวลาสั้นกว่าเราแค่นั้นเองนะครับก็เหมือนคนเราก็สบายๆนะครับวันหนึ่งเรา เจอเรื่องไม่ดีแล้วมันก็ต้องกลับมาเจอเรื่องดีๆจนได้นั่นแหละ นะครับชีวิตคนเราก็อย่าไปท้อถอยกับมันนะครับกับชีวิตนะครับอ่ะทริปนี้มีสาระขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับก็ถือซะว่า เป็นพลังใจให้กับทุกคนนะครับใครที่กำลังท้ออยู่ก็บอกเลยฮะว่า สู้ๆครับให้กำลังใจครับถ้าใครทุกข์ใครเหนื่อยใครท้อมาดูคลิปช่องเรานะฮะ ผมจะพาไปเที่ยวให้มันสะใจไปเลย บายบาย ลาตรงนี้นะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Dance Trip Channel นะครับเที่ยวไปเต้นไปเย้ บายบาย